วันนี้เขากินยากนี่
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเดี่ยวเกษตรกรนะครับ วันนี้เรามา ตักขี้ควายนะครับขี้ควายกับขี้งัว
จริง
นะ
จริงหัว
ขี้งัว ตักขี้งัวพี่น้อง ตักขี้งัวไปทำ เห็ดนะครับทำเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางกองเตี้ยนะครับกองไม่ได้สูงครับกองเตี้ยเตี้ยแค่นี้นะครับ นี่เหนื่อยมากนะครับ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วได้
อยากพักผ่อน อันเนี้ย
9 สอบแล้ว ว่าจะเอา100 สอบนะครับ
เมื่อยก่อน
เมื่อก่อนแล้ว วันนี้เราจะมา cover เพลงครับ cover เพลง ลาน้องที่ช่องเม็กนะครับ โดยเดียวกาแฟนะครับ สาวเล่าใส่เฮ็ดบาปหัวใจของอายแท้ดี คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจังได้เด สิลืมได้ ลางานเมื่อบ้านปากเซเขานั้นนับวันกลับมา
อืม
ทิ้งบ่าวอุบล คนคอยสัญญาสิเป็นบ้า ทำใจ
อันนี้คือซื้อมาเฮ็ดยิบน้ำเฮ็ด
ฮะ
คือซื้อมาเฮ็ดน้ำเฮ็ด
ได้ร้องเพลงอยู่นี่ เดี๋ยวมาเพชรดิไอ้บุญรอด
เรื่องในอุณาเนาะ ในบุญรอด
จะดนพ่อใดที่ผู้หัวใจเฮาไว้ด้วยกัน สาวดาวข้ามมาทำงานที่ร้านอาหารได้เคียงไกล
บ่มีอู้น้อย
คือลืมไว้แท้ไปแล้วบ่แค่บ่โทรบ่ไล จักเป็นอีหยังเป็นตาเหลือใจ จักให้ผู้ใด ตอบมา
อยากจะสอบอ่ะ
เห็นดอกจำปา ยืนรอก็รู้กงเหล็ก ที่ด่านตม.ช่องเมฆจนตำรวจตม.แนมนา เป็นจังใดน้อ สาวดาวเจ้าจังบ่มา หรือบ่าวดาวไต ยืมเขาพาควันแล้วนะ จึงลบจนลืมสัญญาจนลืมไปว่าเคยเป็นแฟนเรา สาวดาวไตเฮ็ดบาปหัวใจของอายแท้ดี คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจังใดเด สิลืมได้ เบิ่งกล้องได้ไหมกูละ เห็นมึงอยู่ มาทางพี่ ไทยลาวเตรียมที่เปิด AEC ติดต่อกันง่าย
เนี่ย
แต่เป็นหยังเป็นตาเหลือใจ
แลกกาแฟ
ผู้สาวลาวใต้จึงให้อายรอ อยากกาแฟ
แลกกาแฟแล้วเมื่อยละ แล้วเวียนเราไปส่งกาแฟก็กินกัน
เอาไปซ่อมมา
เรื่องมันแล้วก็ น้อยโหด
นั่นเลย มันก็ซ่อนน้ำแข็งแต่ผมกูเบิ่งดู ก็ซ่อนน้ำแข็งเลย ก็ซ่อนน้ำแข็งแต่แท้นี่บัวบัว
น้อย
เอาก็สั่ง
บ่เอา
บัวบัวบ่ได้ห้องมา
เต่าเนาะ
เอาตัวหันมา
จะเข้าหรอ มันก็บ่แม่นน้อยอ่ะ
เอาไปนี่อยู่เนาะ
โอ้เนาะ
นี่อยู่มันยาวอยู่ เพียงเอวนี่
แล้วก็ซ่อมนี้เต่าเนาะ เมื่อยละ
สำหรับเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลง อะไร เกือบซีกิ้งนะเพลงแต่ก็ได้ ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เรียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอที่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ แปลกใจอะไรกันนี่ หน้าห้องน้องมี รองเท้าผู้ชาย หรือใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวงหุ่นเท่าใด ยินเสียงร้องอย่า จัดจ้าลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชาย แนบในห้องนอน ใส่ ก่อน คุยกันสำราญเต็มที่ยังบ่เต็ม ห้องเช่า ห้องนี้ พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน
รู้เนาะ
ไปไปเอา เดี๋ยวให้มา
เอาต่อ
ต้องมา ขาดหมดแล้วกระสอบเลย
ยังบ่ฮอดเนาะ